ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำการสรุปเนื้อเรื่องของเกม Five Nights at Freddy's กันนะครับ โดย Five Nights at Freddy's เป็นอันนี้หลายๆคนที่เข้ามาดูคงจะรู้อยู่แล้วนะ แต่ว่าผมบอกไว้ก่อนดีกว่านะครับ Five Nights at Freddy's เป็นเกมของคุณสกอตต์คาร์ลตัน เป็นเกมแนวสยองขวัญที่เราจะต้องป้องกัน เราตุ๊กตาจอมโหดที่จะมาหลอกหลอนหรือว่าถ้ามันสามารถเข้าถึงตัวเราได้ โดยที่เราไม่ปิดประตูก่อน มันจะมา jump scare เรานะครับ เออ นะครับ โดยการเล่นนี้นะครับ เป็นแค่ในภาคหนึ่งอย่างเดียว ส่วนภาคในภาคที่สองเนี่ยนะครับ การเล่นจะคล้ายๆกับภาคหนึ่ง แต่ว่าไม่มีประตู โดยที่เมื่อหุ่นตัวใดมาเนี่ย การเล่นผมว่ามันจะง่ายขึ้นนะ คือไม่ว่ามันจะมาทางไหนก็ตาม เราก็จะสามารถใส่หัว ต้องใส่หัวของเฟดดี้เอาไว้เพื่อที่จะให้พวกตุ๊กตาเนี่ยคิดว่าเราเป็นเฟดดี้แล้วมันจะได้ไม่หลอกเรา ซึ่งในนั้นนะครับพลังงานการใช้กล้องไม่จำกัด แต่พลังงานการใช้ไฟฉายจำกัด แต่ว่าพลังงานการการเปิดการส่องไฟที่ช่องแอร์ก็ไม่จำกัด แล้วเราก็สามารถสวมหัวหมีได้ไม่จำกัดครั้งด้วยนะครับ นั่นทำให้การเล่นผมคิดว่ามันน่าจะง่ายขึ้นนะ เออ นะ อ่ะ อ่ะ มาใน Five Nights at Freddy's ภาคที่สามเนี่ยนะ เอ่อ ตัวหลักที่จะฆ่าเรามีแค่ตัวเดียวคือ Springtrap หรือว่าถ้าเป็นภาษา เรียกว่าภาษาอะไรเนี่ย มันมีชื่ออีกชื่อเรียกหนึ่งว่า Spring Bonnie นะครับ มันก็เป็นตัวแบบรูปร่างขาดขาดวินวินอย่างนี้แหละครับ นี่ อันนี้นะไม่มีความจริงไม่มีภาพประกอบนะครับ แต่ว่าผมก็มีแค่รูปภาพของภาพเฉยๆโดยมันไม่มีประตูเหมือนเดิมแล้วครับ แต่ว่าเราจะต้องใช้เสียงล่อเจ้าตัวนี้เนี่ยไปที่ห้องที่มันยังอยู่ไม่ให้เรามันสามารถเข้าถึงตัวเราได้นะครับ เราก็จะตายนะครับ ในในนี้แต่ว่าในภาคสามการเล่นจะยากขึ้นอยู่อย่างหนึ่งคือจะมีระบบให้เราซ่อมอยู่ตลอดเวลา คือหนึ่งระบบปรับอากาศ ระบบวิดีโอ แล้วว่าก็ระบบเสียง ระบบ audio ถ้าหรือว่าเสียงเนี่ย เอ่อ ถ้าเราไม่ซ่อมมัน เราจะไม่สามารถใช้เสียงล่อไอตัวนี้ได้ สองวิดีโอ ถ้าเราไม่ซ่อมวิดีโอแต่ที่มันพังอยู่เนี่ย เราจะไม่สามารถ เราจะไม่สามารถดูว่าเจ้าหุ่นตัวเนี้ยมันอยู่ตรงไหนได้ ส่วนข้อที่สามช่องแอร์ ระบบช่องปรับอากาศหรือว่าระบบช่องแอร์ที่ที่เขาเรียกกันนะ มันคือถ้าเราไม่ซ่อมมันหน้าจอเราจะมืดลงเรื่อยๆ เพราะว่าเราขาดออกซิเจนนะ หน้าจอเราจะมืดลงเรื่อยๆนะครับ แล้วเราก็ตอนสุดท้ายมันก็จะแบบสีดำหมดเลยทำให้เรามองไม่เห็นอะไรเลย มองเห็นอย่างเดียวคือฉาก jump scare <laughs> ตลกไหมล่ะ นะ คือดังนั้นนะครับ การซ่อมไอ้ระบบพวกนี้มันก็ต้องใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับ ทำ เอ่อ ทีนี้แล้วนะครับ เอ่อ ไอ้ถ้าพวก แต่ว่าก็ยังมีหุ่นพวกอีกพวกหนึ่งนะครับ คือพวก Shadow หรือว่าพวกเงานะครับ พวกนั้นนะครับ ดูเหมือนว่ามันจะมาในรูปแบบของภาพหลอนนะครับ คือมันจะมาหลอกเรา แล้วเราก็จะแบบ เราก็จะแบบหอบ คือแบบตกใจจนหอบ เพราะว่าเขาว่ากันว่ายามในภาคสามเนี่ย เป็นโรคหอบนะครับ พอมันหอบแล้วก็เลยจะต้อง ซ่อมระบบปรับอากาศนะครับ เพราะว่าเมื่อไหร่ที่ไอ้พวกภาพหลอนนั้นมานะครับ มันก็จะสร้างระบบปรับอากาศ เอ่อ มัน มันก็จะทำให้ระบบปรับอากาศเนี่ยพังลงนะครับ ทำให้หน้าจอของเรามืดลงเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เลยจะต้องซ่อมไอ้ ไอ้เจ้าตัว ระบบปรับอากาศ ด้วยนะครับ ผมว่าน่าจะเป็นระบบปรับอากาศนี่แหละที่บ่อยที่สุด อ่านะครับ ในภาคที่สี่นะครับ เราไม่ได้เป็นยาม แต่เราน่าจะเป็นเด็กคนหนึ่งที่อยู่ในบ้านนะครับ จะต้องคอยสอดส่องไปตาม ประมาณ มีประมาณสี่สถานที่คือหนึ่งเตียง สอง ตู้ และสาม และสามประตูด้านซ้าย สี่ประตูด้านขวานะครับ โดยที่ เอ่อ ถ้าเราไม่ไปสอดส่องพวกมันนะครับ มันก็จะเข้ามาหลอกเรา เราต้องสามารถไล่มันโดยการเปิดไฟฉายใส่มันนะครับ แต่ถ้าเราเปิดประตูไม่ทัน ถ้าเราเปิดประตูโดยที่มันมาอยู่หน้าประตูแล้วก็เราก็จะโดนมันหลอกนะครับ คือตัวที่มันไม่หลอกในห้องด้วยตัวเองก็คือ เอ่อ ตัวชิก้านะครับ ชิก้าเนี่ยถ้ามัน ถ้า ถ้ามันสามารถเข้าถึงตัวเราได้แล้วนะครับ มันมักจะมาในช่วงที่เราหันหลังไปเปิดไฟฉายไล่พวกเบบี้เฟดดี้ที่มันมารวมกลุ่มกันเพื่อจะสร้างตัวเฟดดี้ขึ้นมา เมื่อเราหันกลับมาเราก็จะเจอคัพเค้กหลอกเรา คือแอบเจ้าตัวชิก้าเนี่ยนะ มันจะไม่มาหลอกเรา มันจะมา มันจะส่งคัพเค้กมาหลอกเรานะครับ ตอนที่เราอยู่ในห้อง แต่ว่าถ้าเราเปิดประตูเข้าไปเจอมัน มันก็จะหลอกเราด้วยตัวเองนะครับ มันมีเฉพาะเฟดดี้ แล้วก็บอสคือไนท์แมร์ ไนท์แมร์ แล้วก็ เอ่อ เรียกว่าอะไรนะ พับเพด เอ่อ ไนท์แมร์ ตัวไนท์แมร์ พับเพด แล้วก็เฟดแบร์ สามตัวนี้เป็นบอส เป็นบอสใหญ่ของเกม ซึ่งจะสามารถปรากฏได้ทุกที่ คือทั้งสี่ด้านเลย แต่ว่า ชิก้า บอนนี่ สองตัวนี้นะ จะ จะสามารถปรากฏได้เฉพาะตรงประตูเท่านั้น แล้วก็ แมงเกิล แล้วก็ฟ็อกซี่สามารถปรากฏได้ ได้เพียงที่ตู้เสื้อผ้าเท่านั้นนะครับ เอาล่ะ มาดูภาคต่อไป เออภาคต่อไปคือภาค sister location ผมอาจจะอธิบายการเล่นได้ไม่ละเอียดนะ เพราะว่าการเล่นเนี่ยมันซับซ้อนมาก นะ เออ งั้นผมขอไม่อธิบายการเล่น sister location ผมขออธิบายคร่าวๆดีกว่า <coughs> sister location เป็นเกมที่ เอ่อ sister location เป็นเกมที่เรานั้นได้รับบทบาทเป็นช่างกลหรือไม่ก็เป็นยามเนี่ยแหละครับ เป็นช่างกลที่จะต้องคอยกระตุ้นให้พวกหุ่นยนต์ต่างๆ เนี่ย ไปทำกิจกรรมของตนเองนะครับ นะ แล้วก็แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็โดนใครบางคนหลอกให้ไปที่ห้องแยกชิ้นส่วน แยกชิ้นส่วนพวกหุ่นยนต์ แล้วก็โดนไอ้ที่แยกชิ้นส่วนอ่ะ กระซวกเราตายนะครับ เอาล่ะ เราก็จะมาอธิบายเนื้อเรื่องกันเลยนะครับ โดยนะครับ จากที่เขาเล่ามากันนะครับ เขาจะเล่ามาเฉพาะภาคหนึ่งถึงสี่เท่านั้นนะ คือระดับการเรียงลำดับของภาคหนึ่งถึงสี่แบบ story ก็คือ สี่ สอง หนึ่ง สาม นะครับ คือ เอ่อ ในภาคสี่เนี่ยนะครับ มันจะมีมินิเกมที่แสดงถึงการ ที่แสดงถึงกับการที่ถูกพี่ชายของตัวคนที่เราเล่นนะ ผมว่าในภาคสี่เนี่ย มันจะเป็นฝันร้ายมากกว่ามั้งครับ เออ แต่ว่าผมก็คิดนะว่าภาคภาคสี่มันอาจจะไม่ใช่เป็นภาคแรกจริงๆก็ได้ ภาคหนึ่งอาจจะเป็นภาคแรกก็ได้นะครับ เพราะว่าในภาคหนึ่งคืน Custom Night หรือว่าคืนที่เจ็ดหากเราป้อน ป้อนแอร์รายละเอียด ป้อนแบบความยากของมันโดยไล่ลำดับเป็นหนึ่งเก้าแปดเจ็ดก็จะเราก็จะเจอฉากลับ หรือว่าเป็นมินิเกมลับที่แอร์มีเด็กที่ถูกถูกพี่ชาย พี่ชายแล้วก็เพื่อนอีกสามคนจับโยนเข้าไปในปากหุ่นที่ขอโทษค่ะ แล้วก็โดนหุ่นมันก็เลยหุ่นมันก็งับตามแบบมันต้องการจะปิดปากให้มันสนิทตามที่มันมันถูกตั้งโปรแกรมไว้นะ มันก็เลย มันก็เลยงับหัวของเด็ก แต่ว่าเด็กก็อาจจะไม่ได้ตายในทันทีนะครับ เด็ก ผมคาดว่าคนที่เราเล่นในภาคสี่น่าจะเป็นเด็กคนนั้น แต่ว่าเด็กคนนั้นป่วย แล้วก็เกิดอาการผมว่าน่าจะแบบนอนอยู่บนเตียงแล้วก็ฝันร้ายขึ้นมานะครับ โดยสังเกตได้จากเอ่อตัวละตัวนำหน้า ตัวนำหน้าของแอร์นำหน้าของหุ่นแต่ละตัวเช่น Nightmare Foxy Nightmare Chica Nightmare Mangle Nightmare เอ่อ Nightmare Marionette อะไรแบบนี้นะครับ มันก็จะมีคำว่า Nightmare ขึ้นต้นด้วยเสมอนะครับ ก็เลยคิดว่ามันน่าจะเป็นฝันร้ายจริงๆนั่นแหละครับ แต่ว่าสิ่งที่เป็นความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นดื้อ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 เอ้ยไม่ใช่ครับอันนั้นโคนัน ความจริงสิ่งที่เป็นโลกแห่งความจริงก็คือมินิเกม ที่เออมันจะมีฟ็อกซี่เนี่ยคอยหลอกเรา โดยที่มันจะไปซ่อนอยู่หลังหลังเฟอร์นิเจอร์ต่างๆใน ในบ้านที่เราเล่นมินิเกมนะ นั่นแหละ เออ มันก็เลยคิดว่า เออ แต่ว่ามันมันอย่างนั้นมันก็ไม่สัมพันธ์กัน ถ้าเราโดนกัดแล้ว แล้วเราสามารถฟื้นขึ้นมาโดนไอ้ พี่ชายที่ใส่หัวฟ็อกซี่หลอกได้เนี่ย ผมว่ามันเป็นไปไม่ได้ มินิเกมกับเออ กับตัวเกมมันดูไม่สัมพันธ์กันมากเลยนะครับ ผมคิดว่านะครับเหตุการณ์นั้นนะครับจะไม่น่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อน The Bite of แปดเจ็ด แน่นอนนะครับ เพราะว่าไม่งั้นเราก็ไม่สามารถจะฟื้นตัวขึ้นมาได้หรอกนะครับ เออ ทีนี้แล้วนะครับ ถ้าเรา ลืมเรื่อง Bite of แปดเจ็ด ไปก่อนนะครับ แล้วเรามานึกว่า ภาคสี่เป็นภาคแรกนะครับ ภาคที่สองนะครับก็จะเป็นภาคที่ อ่า คนม่วงหรือว่า Purple Guy ที่ มันจะใส่ใส่แสดงเป็นตัวเป็นสีม่วงๆเนี่ยนะครับ เออไอ้ผมลืมบอกไปอย่างหนึ่งคือ ตัวหุ่นที่กัดเราถ้าเรา พบฉากลับเนี่ย มันจะมีโบสีม่วงกับหมวกสีม่วง ซึ่งมันจะเหมือนเฟดแบร์ซึ่งคอยหลอกเราเป็นบอสหนึ่งใน หนึ่งในสามตัวที่จะคอยหลอกหลอนเราใน ภาคสี่เนี่ยนะครับ นั่นแหละ ผมคิดว่ามันอาจจะเป็น Golden Freddy นะมันอาจจะถูกเอามาทำใหม่จนกลายเป็น Golden Freddy ก็ได้นะครับ นะครับ อืม เมื่อถูกนำมาทำใหม่เป็น Golden Freddy แล้วเนี่ยนะครับ มันก็ อืม ผมก็คิด ผมก็ไม่ได้สันนิษฐานถึงตอนนี้นะว่ามันจะเป็นยังไงถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ ข้อมูลของผมเนี่ยมันยังเป็นข้อมูลดิบอยู่ มันไม่ได้ถูกเจาะลึกอะไรมากนะครับ ผมก็สเปะสปะหน่อยก็ขออภัยด้วยนะครับ นั่นแหละครับ ในภาคสองก็น่าจะเป็นภาคที่ เอ่อ Purple Guy เนี่ยได้ทำการฆาตกรรมเด็กสี่คน แล้วยัดเข้าไปในหุ่นทั้งสี่ตัวคือชิก้า บอนนี่ เฟดดี้ แล้วก็ฟ็อกซี่นะครับ แล้วทีนี้นะ เอ่อ Purple Guy เนี่ยก็ไปไหนไม่รู้นะ ไม่มีใครทราบว่า Purple Guy เนี่ยไปอยู่ไหน แต่ว่า เอ่อ ในภาคสองไม่มีมินิเกมที่เกี่ยวกับ Purple Guy เลยนะครับ แล้วก็ ผมคิดว่าเนี่ยนะ เอ่อ ภาคสองมัน มันดูแปลกๆยังไงไม่รู้ถ้า ถ้าเรา มานึกดูอีกทีถึงเรื่องห้อง Parts and Service ที่มีพวกตุ๊กตาตัวเก่าๆน่าดูน่ากลัวน่ากลัวอยู่ข้างในนั้นนะครับ แล้วก็หนังสือพิมพ์ในตอนที่เราเริ่มคืนแรกนะครับ คือมาเปิดร้านเป็นแฟรนไชส์ใหม่เนี่ยนะครับ เออผมก็คิดว่ามันอาจจะเป็น มันอาจจะเรียงตามลำดับเช่นหนึ่งสองสามสี่อะไรแบบนี้ก็ได้นะ เพราะว่ามันเหมือนมาเปิดใหม่นะครับ แต่ว่าก็ยังมีอย่างหนึ่งนะครับ คือ อย่างหนึ่งที่หาบทสรุป ไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะเพราะว่าเอ่อในร้านแรกนะครับ เขาเล่ากันว่าในร้านแรกเนี่ยนะครับที่เกิดการฆาตกรรมคือร้าน ร้านเฟด Fredbear Diner นะครับ ร้าน Fredbear Diner นะครับ Fredbear Family Diner ใช่ใช่นะครับคนม่วงได้ทำการฆาตกรรม เอ่อเด็กสี่คนนะครับซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าเป็นร้าน ซึ่งก็ไม่มีใครแน่ใจว่ามันจะได้เป็น ไอ้ร้านที่ถูกทำการที่ได้ทำการฆาตกรรมเนี่ยจะเป็นร้านในภาคสองหรือว่าร้านในภาค เอ่อจะเป็นร้านในภาคสองหรือว่าร้าน Fredbear Family Diner กันแน่นะครับ แต่ที่ยังไม่สามารถหาบทสรุปได้เลยนะครับ อืม นะ ทีนี้นะครับเอ่อ สาเหตุที่ Purple Guy ต้องฆ่าเด็กสี่คนเนี่ยนะครับก็น่าจะสันนิษฐานเพราะว่าโยนลูกชาย ลูกชายบุญธรรมหรือเปล่านะก็ไม่รู้นะ แต่ว่าถ้าดูจากเกม fan-made เรื่อง Super Five Nights at Freddy's มันที่มันสามารถตอบโจทย์ทุกอย่างเลยนะครับ คือแบบมันตอบไปได้ทุกอย่างเป๊ะๆๆแล้วมันดูมีเหตุมีผลมากเลยนะครับ คือมันอาจจะเป็นลูกชาย คนที่เราเล่นในภาคสี่อาจจะเป็นลูกชายบุญธรรมของ Purple Guy หรือว่าเป็นลูกแท้ๆของ Purple Guy ก็ได้นะครับนี่ผมจะคิดว่าเป็นลูกเอาแล้วกันนะครับ เพราะว่าเออ จับได้ทำ Purple Guy เออ ไอเด็กสี่คนนั้นนะได้ทำการโยนลูกของ Purple Guy เนี่ยเข้าไปในปากทำให้ลูกของ Purple Guy บาดเจ็บสาหัสแล้วก็อาจจะเสียชีวิตในเวลาต่อมา หลังจากที่เราสามารถเล่นพาร์ทภาคสี่จบไปแล้ว ไม่แน่ใจว่าเด็กที่เราเล่น อยู่ในฝันร้ายเนี่ยจะสามารถรอดรอดหรือว่าเสียชีวิตลงไปได้แล้ว ลงไปหรือเปล่านะครับ นั่นแหละครับ ก็เลยพวกนั้น Purple Guy ก็เลยโกรธแค้นมากนะครับ ก็เลย ฆ่าเด็กสี่คนแล้วก็จับยัดเข้าไปในหุ่นนะครับ แล้วทีนี้นะครับ เอ่อ Purple Guy นะครับ ในภาคสามนะ Purple Guy ภาคสองหรือไม่ก็ภาคสามเนี่ยแหละ Purple Guy ก็รู้ว่า เพิ่งรู้ว่าไอ้พวกหุ่นที่ถูกจับยัดเข้าไปนั่นน่ะสามารถมีชีวิตเดินได้ตามปกติทั้งๆที่มันก็น่าจะพังไปนานแล้วนะครับ มันสามารถเดินได้โดยที่ไม่มีโปรแกรมควบคุมเอาไว้นะครับ นั่นเป็น เอ่อทำให้ Purple Guy เนี่ยคิดว่าถ้าปล่อยให้ไอ้พวกจิตวิญญาณเด็กควบคุมหุ่นตัวนี้ต่อไปนะครับ ก็อาจจะทำให้ ตัวเองรับได้รับอันตรายได้นะครับก็เลยไปทำการจัดการ ก็เลยทำการจัดการรื้อไอ้พวกหุ่นพวกนั้นทิ้งซะนะครับ หุ่นเอ่อ จัดการรื้อพวก หุ่น หรือแบบทำลายทำลายแบบหุ่นทิ้งแต่ว่าไม่แน่ใจว่าร้าน ร้านเอ่อในมินิเกมเนี่ยจะเป็นร้านของสามสิบปีผ่านมาจากเหตุการณ์ทั้งหมดหรือว่า เออหรือว่าร้านแบบเพิ่งแบบเกิดเหตุมานะครับแต่ว่าผมคิดว่าจากรวมสาเหตุทั้งหมดแล้วนะครับ น่าจะเป็นร้านเมื่อสามสิบปีต่อมานะครับพวกมันได้แปลกใจนะครับเมื่อเห็นว่า มี มีเขาเรียกว่าอะไรนะ พวกมันนะได้แปลกใจนะครับเมื่อเห็นว่ามีหมีสีม่วงนะ นะครับเป็นแบบชุด costume เป็นชุดหมีสีม่วงนะครับ เดินไปเดินมาอยู่ภายในร้านนะครับก็เลยพยายามตามมันไปทีละตัวทีละตัวนะครับแต่ว่าพอเข้าในไปในห้อง พอเข้าพอเจ้าหุ่นตัวนั้นมันเข้าไปในห้องใดห้องหนึ่งนะครับซึ่งตัวเราที่เป็นเล่นเป็นแบบหุ่น animatronic ทั้งสี่ตัวเนี่ยนะครับ ไม่สามารถเข้าได้พอเข้าไปแล้วมันก็จะแบบเหมือนเดินแบบ เหมือนกับการ lag ในเกมบางเกมที่มันเป็นเกม sandbox เนี่ยนะครับ มันก็เขียนว่า อี อาร์ อาร์ ซึ่งหมายถึง ซึ่งภาษาโซเชียลหมายถึง error นะครับ มันก็เลยจะพยายามเดินกลับแต่ Purple Guy ก็โผล่มาพร้อมกับรื้อ ตัวหุ่นทั้งหมดทิ้งซะนะครับ เมื่อเราถูกเล่นถูกแบบ Purple Guy รื้อชิ้นส่วนทั้งหมดทิ้งจนหมดแล้วเนี่ยนะครับ เออ แต่ว่าจิตวิญญาณของเด็กเนี่ยยังไม่ไปไหนนะครับจิตวิญญาณของเด็กยัง ยังสิงยังแบบสิงสถิตอยู่ไม่ก็แบบ สิงแบบพอมันถูกรื้อใช่ไหมวิญจิตวิญญาณของเด็กทั้งหมดก็สามารถออกมาจากร่างของหุ่นได้ มันก็เลยกลับไปฆ่าตามหลอกหลอนไอ้ Purple Guy นะครับ Purple Guy ก็เลยแบบพยายามหลบหนีจนไปหนีเข้าไปในร่างของสปริงสปริงบอนนี่นะครับ หรือว่าไอ้ตัวนี้นะครับ เออเนี่ยนะครับคือตัวที่มันขาดมีรอยขาดบิ่นอย่างนี้นะครับ ในตัวนี้แหละแหละนะครับมันก็เลยหลบเขาเลยหลบหนีเข้าไปในตัวของโซ่ร่างสปริงบอนนี่นะครับถ้าเราดูฉากเต็มๆนะครับมันก็จะมีหูกระต่ายขึ้นมาอย่างนี้นะครับ อ่านะครับ มันหลบหนีเข้าไปในสปริงบอนนี่นะครับซึ่งชื่อมันก็บอกอยู่ว่าเป็นชุดสปริงนะครับถ้าหากใช้งานไม่ถูกวิธีนะครับมันก็จะดีดตัว มันก็จะดีดตัวเองอ่ะ มันก็จะแบบบีบบีบรับบีบรัดคนที่อยู่ข้างในนะครับจนตายนะครับ ซึ่งนะพี่บอกว่า Purple Guy นะพยายามหลบหนีเข้าไปในหุ่นเพื่อที่จะคิดว่าเป็น เป็นเออ เป็นหุ่นเนี่ยนะครับ เออหรือว่าพยายามหลบหนีไปในหุ่นที่แบบ ที่มันกำลังใช้งานอยู่นะเป็นไปไม่ได้นะเพราะว่า จากในดูจากภาพรวมของสปริงแท็บหรือสปริงบอนนี่เนี่ยเป็นหุ่นที่ มี นิ้วทั้งหมดห้านิ้วซึ่งต่างจากหุ่นตัวอื่นซึ่งมีซึ่งมีเพียงสี่นิ้วนะครับทำให้เห็นได้ว่าหุ่นตัวนี้นะหากใช้งานให้ถูกนะครับมันก็จะสามารถ ยัดตัวคนเข้าไปในหุ่นได้นะครับ นั่นนะครับทำเอ่อ นะ นั่นนะอาจจะเป็นเพราะว่านะครับ เอ่อยาม่วงหรือว่า Purple Guy เนี่ยนะครับใส่ชุดนี้เนี่ยในการฆ่าเด็กนะทั้งหมดนะครับก็เลยพยายามหลบหนีเข้าไปนะครับแต่ด้วยความรีบร้อนนะครับ ชุดหุ่นหุ่นเนี่ยไอตัวสปริงแท็บเนี่ยก็เลยทำการบีบ สปริงเนี่ยมันดีด ดีดตัวของ Purple Guy นะครับ เราจะเห็นได้จากมินิเกมในภาคสามนะครับดีดตัวตัวหุ่นของ ตัวมินิเอ่อ Purple Guy นะครับจนร่างเนี่ยแหลกเหลวแล้วก็ทำให้วิญญาณของ Purple Guy สิงอยู่ในสปริงแท็บ ครับ ซึ่งก็จะเห็นได้จากว่ามันจะดูเหมือนมีกระดูกเอ่อกระโหลกของคนที่แห้งแล้วนะครับอยู่ใน อยู่ในแบบ อยู่ในหัวของ ของสปริงบอนนี่นะครับซึ่งถ้าเราเห็นฉากที่อ้าปากนะครับจะเห็นได้ว่ามีปากอีกชั้นหนึ่งนะครับอยู่ข้างในซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นปากของกะโหลกของ ไอ้เจ้า Purple Guy นะครับ นะครับ ซึ่งในผมจะขอ พูดถึงข้อสันนิษฐานบางอย่างนะครับอันนี้ผมอาจจะพูดถึงข้ออะไรได้ไม่ครบเท่าไหร่นะครับผมว่าที่ผมรวบรวมมามันเป็นถึงขั้นข้อสันนิษฐานและข้อมูลดิบนะครับ ผมอาจจะทำบทสรุปที่โอเคได้อีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็เออสิ่งที่ผมจะอยากพูดอีกอย่างหนึ่งในภาคหนึ่งถึงสี่เนี่ย คิดว่านะมันก็ Golden Freddy เนี่ยมันเหมือนมันจะพยายามจะสื่อสารอะไรกับเราสักอย่างนะครับ นั่นจะเห็นได้ความว่า it me it's me it's me นะครับ ที่จะปรากฏขึ้นเมื่อเราเราเอากล้องลงเมื่อเราเห็นภาพโปสเตอร์ของ Golden Freddy อยู่นะครับแล้วมันเราก็จะเจอหุ่น หุ่นของ เอ่อ หุ่นของ Golden Freddy นอนกอดเข่าครับไม่ได้กอดเข่าหรอกเอาชันเข่าออกมากับชันเข่าขึ้นแล้วก็เอามือสองข้างทิ้งลงไปยังข้างลำตัวเนี่ยนะครับแล้วมันจะมีคำว่า it's me เป็นเหมือนเป็นภาพหลอนขึ้นมานะครับ มันนะครับอืม it's me นะครับมันเหมือนพยายามจะสื่อสารอะไรกับเราซึ่งมันอาจจะทำให้เห็นว่า ตัวที่เราเล่นเคยรู้จักกับ เคยรู้จักกับเอ่อ เคยรู้จักกับเอ่อตัวที่เราเล่นมาก่อนนะเอ้ยตัวที่เราเล่นอ่ะเคยรู้จักกับ Golden Freddy มาก่อนเออต้องพูดอย่างนี้ถึงจะถูก นะครับ ซึ่ง ก็คาดว่า เออ แต่ว่านะก็ยังไม่แน่ชัดว่าตัวเราไปเล่นเป็นใครหรือว่าแบบทุกอย่างเป็นฝันร้ายที่ทุกคนสร้างขึ้นมาทั้งหมดนะครับ เออนะวันนี้ก็ยังไม่มีใครทราบแน่ชัดเนี่ยนะครับ ต่อไปเราจะมาพูดถึงสันข้อสันนิษฐานใน Custom Night แล้วก็ข้อสันนิษฐานใน sister location ของ ของ sister location นะครับ Sister Location นะครับ เป็นภาคใหม่ที่หุ่นนะครับสามารถเปิดหน้าได้นะครับ เออแต่ว่าหุ่นในภาค หุ่นในภาคสองหนึ่งถึงสองหนึ่งสองถึงหนึ่งถึงสี่นะครับ มันจะไม่สามารถเปิดหน้าได้นะครับ ดูจาก เขาโครงมาแล้วนะครับ มันยังไงมันก็จะไม่สามารถเปิดหน้าได้อย่างแน่นอนนะครับ แต่ว่านะครับ เอ่อ ในภาค sister location เนี่ยนะครับ ภาค sister location เนี่ยนะครับ สามารถ อ่านะครับ คือมันจะสามารถเปิดหน้าได้นะครับ ดูจาก เส้นรอบหน้าของมันมันจะไม่ มันจะสามารถเปิดหน้าได้นะครับ แล้วมันก็จะมาหลอก เวลาที่มันมาหลอกเราใน Custom Night นะครับ มันก็จะสามมันก็จะเปิดหน้าเช่นกันนะครับ แต่ว่าตัวที่มันจะ ไม่เปิดหน้าเนี่ยก็คือตัวบอนเนิร์ดบอนนาดบอนเนิร์ดบอนนาดอะไรผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ผมจะเรียกว่าว่ามันว่าบอนเน็ตแล้วก็แล้วกันนะครับ ยกเว้นตัวบอนเน็ตกับบอนบอนนะครับ ซึ่งเป็นลูกน้อง ซึ่งบอนบอนเป็นลูกน้องของเฟดดี้ ของฟันไทม์เฟดดี้นะครับ ผมจะเรียกมันว่าฟันไทม์เฟดดี้เพราะว่าตามซีรีส์พวกมันจะชื่อว่าฟันไทม์นะครับที่เขาว่าฟันไทม์ตามหน้านะ <coughs> อยู่หน้านะครับจะตามหลังนี่ตามหน้าเนาะ <laughs> นะครับ นั่นแหละครับมันจะส่งลูกน้องที่ชื่อบอนบอนมาหลอกเรานะครับ โดยการสั่งการเราก็จะต้องปิดตามที่มันสั่งมานะครับ บอนบอนก็แกะเดียมนะครับ แล้วพอต้องพูดอย่างนี้นะครับ แล้วก็มินิเกม ลับของ Custom Night นะครับ คือเอ่อมันจะเป็นปีศาจคนม่วงนะครับ เอ่อผมจะพูดเฉพาะในส่วนมินิเกมที่มันไขปริศนานะ เอ่อแต่ก่อนหน้านี้นะมันก็จะมีมินิเกมที่แบบ เบบี้เนี่ย กิน เขมือบเด็กผู้หญิงเข้าไปในท้องของเธอนะครับ แบบเหมือนกับลักพาตัวอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งนะถ้าเป็นตาม ถ้าเป็นตามซีรีส์ของ Super Five Nights at Freddy's ที่เป็นเกม fan-made ซึ่งทุกอย่างมีเหตุมีผลสามารถตอบโจทย์ได้ทุกอย่างนะครับ มันก็ แออคนที่ถูกเขมือบเข้าไปน่าเป็นลูกของคนม่วงนะครับ <coughs> นะครับ นั่นแหละ เออ แล้วก็ มินิเกมตอนจบ Custom Night โหมด Very Hard ของทุกๆทุกๆโหมดเนี่ยนะครับ มันก็จะมีคนใส่ชุดสีม่วงมาเดินนะครับ แล้วก็มีคนโบกมือให้นะครับ แต่ว่า ในคืนสุดสุดท้ายนะครับ เป็นจะจะเป็นตัว Purple Guy แต่ว่านะครับ เป็นตัว Purple Guy แบบเหมือนเป็นซอมบี้นะ ทุกคนก็หลบอยู่หลังบ้านตัวเองไม่มีใครกล้าออกมาเดินนะครับ แล้วก็อยู่ดีๆนะครับ เออ Purple ปีศาจ Purple Guy เนี่ยมันก็ได้แบบ เหมือนอ้วกอะไรออกมาแล้วก็ล้มนะครับ แล้วแต่ว่ามันก็มีเสียงผู้หญิงกระซิบว่านายต้องไม่ตายนายต้องไม่ตายอะไรแบบนี้นะครับ แล้วมันก็จะมีตาอยู่ที่ท่อระบายน้ำนะครับ แล้วมันก็จะมีฉาก cutscene ที่คนชื่อไมเคิล ถามถึงคุยกับพ่อนะครับ แล้วก็บอกว่าจะไปหาพ่อนะครับ แล้วก็จะมีตัวสปริงแท็บโผล่มานะครับ อันนี้ผมก็ยังไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปสรุปให้อีกทีนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย